เอที่นี่มันที่ไหนนะมันคุ้นๆเหมือนมันเหมือนเอ่อให้เซิร์ฟ SalmonSMP หรือเปล่านะใช่ไหมเอ่ยอืมคงจะไม่ใช่หรอกมั้งผมคิดว่าเราควรที่จะออกเดินทางไปหาเอ่อที่ในการสร้างบ้านของเรานะครับผมโอเคว่าแต่ตรงไหนเป็นที่สร้างบ้านให้ผมได้มั้งตอนนี้ เฮ้ยผมไม่กล้าแบบเดินไปสุ่มสี่สุ่มห้าแบบกลัวแบบโดนเขาด่าอะไรอย่างเงี้ยเออกลัวเหมือนกันนะอันนี้คืออะไรเนี่ยทุกคนเอ่ออะไรเนี่ยบาร์บี้เดีย mailbox อ๋อกล่องไปรษณีย์อ๋อนี่เป็นบ้านของเขาเอางั้นผมไม่ไปยุ่งแล้วกันเนาะเดี๋ยวมีปัญหาขึ้นมาเดี๋ยวกูซวยอุ้ยเอ้ยอุ้ยอันนั้นสวยอุ้ยทุกคนอุ้ยเหมือนเหมือนเป็นบ้านกลางน้ำเนาะอุ้ยเจ๋งว่ะอุ้ยเซิร์ฟนี้มีคนสร้างที่สวยเว้ยอันนี้มีคนตรงนั้นก็มีคนตรงนู้นมั้งก็เหมือนจะมีคนอยู่ข้างล่างอุ้ยเจ๋ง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 ครับผม
ไปสร้างตรงนู้นปะ
อะไรนะครับ
มาตามมาตามมา
ได้ครับได้ครับทุกคนเมื่อกี้ผมได้ทำการพิมพ์แชทในเกมบอกถามว่าตรงไหนสร้างบ้านได้บ้างพอดี <laughs> มีคนมาเจอผมพอดีครับโอ้ยโชคดีเหลือเกินโอ้ยมันเกิดอะไรเมื่อกี้โอ้ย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 
เนี่ยสร้างต่อไปได้เลยต่อทางไว้สร้าง
ตายตาย อ๋อโอเค
เพราะในเมืองที่ในเมืองที่มันเต็มหมดแล้วตามมานี่ไปดูร้าน
อ๋อโอเคครับผมอ่ะคนดูปะ
นี่ถ้าจะสร้างบ้านซื้อของที่นี่ก็ได้เนี่ย
อ๋อได้ครับได้ได้ได้เลยครับได้เลยอ๋อโอเคครับผมมันก็ได้เป็นของแบบ
บางในในเมืองอ่ะมันที่เต็มหมดแล้วถ้าตรงเนี้ยใกล้เมืองสุดละ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมจะสร้างต่อนะมันสร้างต่อตรงไหนนะครับตรงไหนนะ
เพราะว่าในเมืองที่มันเต็มหมดเนี่ยเนี่ยสร้างสร้างต่อไปอะตรงนี้ก็ได้เนี่ยทำทาง
อ๋อได้ครับได้เลยครับได้เลยครับได้ได้เลยได้เลยได้เลยโอเคครับผมขอบคุณมากครับ
ชิวๆมีคนอยู่กันเกือบสิบคนอ่ะ
ครับ โอเคครับผม อันนี้พี่ชื่ออะไรครับเนี่ย อะไรนะครับ
เนี่ยสมมติถ้ามีประชุมขึ้นมานะตรงเนี้ยตรงเนี้ยหอประชุมเดินตรงไปนิดเดียวเอง
อ๋อโอเคครับผมขอบคุณมากครับ โอเคทุกคนครับผมก็ต้องไปหาไม้ใช่ไหม
สร้างแพลตฟอร์มขึ้นมาก็ได้เดี๋ยวทำทางเข้าไปให้สร้างแพลตฟอร์มขึ้นมา
ได้ครับได้ครับอ๋อโอเคทุกคนเราก็ต้องไปหาของทรัพยากรนะ แต่ตอนนี้ไม่มีอะไรเลย ตัวแบบไม่มีของเลยตอนนี้โอ้ตายตายตาย
อ๋อ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่หิงสวัสดีครับได้นะพี่อ่ะขอบคุณมากครับ แบ่งกันแบ่งกัน
กลัวมันอ่ะนี่โอ้โหเธอ
โอ้โห
เธอดูเธอ
เฮ้ยอะไรเนี่ยมันอุ้ยโคตรเยอะโอ้
กองทัพ
my god ไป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 เราเราแอบกันอุ้ยอุ้ยอุ้ย
หรือว่าเราฆ่าตัวนั้นแล้วมันมาแบบว่ามันแบบแคนวะ
มันแตกแบบแบบเอ็งฆ่าเพื่อนกูตายแน่อะไรเงี้ยเอ้
ฟองน้ำต้องเป็นของข้า
ยกลัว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 แอบก่อน
<laughs>
เอ้ยครับทุกคนผมก็ได้ทำการสร้างบ้านเอาไว้แล้วนะครับผมเดี๋ยวงั้นก็ไปชมคลิปวิดีโอ timelapse กันเลยนะครับผมไปเลย
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
โอเคทุกคนตอนนี้บ้านผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมถึงจะมีอะไรแปลกๆไปก็อย่าไปสนใจเลยน่าจะเป็นบล็อกที่ต่อขึ้นไปนั่นแหละครับผมนี่ก็จะเป็นบ้านของเราในเซิร์ฟ SalmonSMP หลังแรกนะครับผมนี่จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมบ้านที่อยู่ในเอ่อในป่า jungle แล้วก็มีเพื่อนบ้านอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนู้นฝั่งนั้นแล้วก็ตรงนั้นด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูบนบ้านนะครับว่าบ้านเป็นยังไงผมนี่ก็เป็นกล่องไปรษณีย์ mailbox นั่นเองแล้วก็เป็นป้ายที่เขียนไว้ว่า welcome นะครับผมเดี๋ยวเราขึ้นไปเลยนะเข้ามาก็จะเจอเหมือนเป็นชั้นชั้นชั้นแบบเหมือนเป็นชั้นล็อบบี้มั้งส่วนข้างล่างก็เป็นเป็นห้องเก็บของเป็นห้องอะไรต่างๆในอนาคตที่ผมจะเอาไว้ใช้นะครับผมนี่นี่เป็นบันไดขึ้นไปนะครับเราขึ้นไปกันเลยคือตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นน่าจะเป็นห้องเก็บของได้แหละมั้งนี่ทุกคนนี่อันนี้คือ signature ครับผมคือข้างบนนั่นเองนะครับนี่ว้าวทุกคนดูดิเห็นทั่วแบบเห็นทั่วพื้นที่ที่ผมอยู่แล้วตรงนี้ผมจะไม่ติดกระจกนะจะให้มันเป็นวงกลมแบบนี้แหละให้แบบว่ามันดูแบบ <tsk> ยังไงล่ะแบบว่าโล่งๆโปร่งๆนะครับถ้าแบบว่าติดกระจกเดี๋ยวมันดูแบบเหมือนมีการแบบว่ามาตีกรอบมันมันจะรู้สึกอึดอัดจนเกินไปนะครับผมนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมบ้านของเราในเซิร์ฟเวอร์ SalmonSMP หลังแรกนะครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตเพิ่มเติมว่าผมเนี่ยทำอะไรมาบ้างผมผมก็จะอัปเดตด้วยการลงคลิปหรือไม่ก็ stream แต่ stream ที่ผมจะเป็น stream การแบบว่าหาของซะมากกว่าหรือไปพบปะผู้คนในเมืองนะครับผมก็เป็นประมาณนั้นนะครับผมโอเคครับผมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันที่จะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยว SalmonSMP อี พี ที่สองเนี่ยผมจะสร้างแล้วก็อย่าลืมติดตามนะครับผมวันนี้ก็ไปแล้วผมบ๊ายบาย see you.